อ่านี่ผู้หญิงก็พ่นได้ครับ ง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องแบกสะพายหลังช่วยได้เยอะนะครับวันนี้ มีถังมีอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปที่ถังแล้วก็เดินพ่นได้ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ จากเจ้าพระยาครับผม เป็นเครื่องพ่นยา สิบสอง บาร์อ่าสิบสอง บาร์ ปั๊มแท้เจ้าพระยานะครับ ตัวนี้ปั๊มคู่นะครับอ่าตอนนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าผมแถม นี่ครับ สาย สิบ เมตร สายหนา สาม ชั้นนะครับ สายพ่นยาอย่างดี ด้ามพ่นครับผมอ่าด้ามพ่นนะครับ แล้วก็ตัววาล์วครับ ของแถมนี่ก็ประมาณ แปดเก้าร้อย แล้วครับอ่าแถมให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่ม ด้ามเนี่ยครับ ด้ามเป็นตัวนี้ สามารถปรับฝอย ปรับพุ่งได้ครับ จะพ่นที่สูงหรือว่า พ่นเป็นละอองอ่าละอองแบบฝอยๆ ปรับได้ครับ ปรับที่ด้าม เราหมุน เราพ่นไป เราเปิดวาล์วปรับที่ด้ามได้ แล้วก็ตัวนี้ อ่าข้อดีของตัวนี้คือมันตัดออโต้นะครับ เราปิดวาล์ว ปิดวาล์วตัวนี้ครับ ปุ๊บ เครื่องหยุดทำงานเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีสาธิตให้ดูครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สิบสอง แอมป์อ่าแบตเตอรี่ สิบสอง แอมป์เนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ชาร์จยังไง ตัวนี้ครับ มีที่ชาร์จ มีที่ชาร์จแถมให้นะครับ อ่าตัวนี้มีที่ชาร์จแถมให้อ่าเสียบเข้าไปเลย เหมือนเหมือนโทรศัพท์มือถือครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเกวัตครับผม เกวัตเนี่ยทำทำหน้าที่คือ ถ้าเหลือ L เมื่อไหร่มันจะมีไฟบอกครับ ถ้าเหลือ L คือแบตอ่อนแล้ว เราต้องชาร์จ ถ้ามันขึ้น L กับ M L กับ N เนี่ยครับ คือแบตเต็ม แบตเต็มนี่คือก็คือเราใช้งานได้ ตัว H ตัว H เนี่ยจะแปลว่าแบตมีปัญหา คือไฟแรงสูงไฟมันสูงเกินมันมีปัญหาเราก็ต้องดูต้องมาเช็คแบตอีกทีหนึ่งแต่มันจะไม่ขึ้นครับ ของผมจะรับประกันให้ หก เดือน อ่า แล้วก็สวิตช์คือตัวนี้ปั๊มคู่ อ่า ผมก็ทำเป็นสวิตช์สองอัน ตัวหนึ่งทำงานตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ทำงานอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะเอาแรงก็เปิดสองตัวเลย นะครับนี่มันจะเข้าออก แต่ว่ามันเข้าออกรูเดียวครับ เข้าสายดูดสองเมตรกอง อ่าแล้วก็สายออกนะครับ นี่สายออกออกมา ทุกอย่างเป็นผมต่อเป็นทองทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองทองเหลืองหมดเลย จะได้ทนใช้งานได้นานๆ ย้ำครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั้งชุดนี้ครับ อ่าอันนี้พร้อมใช้นะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับผม อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูง่ายๆเลยครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้เอ่อใช้ได้ทุกทุกวัยนะครับ เอาสายดูดจุ่มลงไป นะแค่นี้ครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องครับ นี่ อันนี้คือตัวเดียว อันนี้ อันนี้คือมันตัดออโต้ที่ผมบอกครับ มันถ้าเราไม่เปิดวาล์วมันก็จะหยุดหยุดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองลองดูนะครับ นี่ พอเราเปิดแค่วาล์วแค่นี้ครับ มันก็ทำงาน อันนี้คือเบาครับ อ่า นี่เบา อันนี้เดี๋ยวผมเปิดสองตัวพร้อมกัน นี่ครับ นี่ อันนี้คือฝอยครับ อันนี้สายสิบเมตรนะ อันนี้แบบฝอยนะครับ ไปพ่นแบบพวกผักอะไรพวกนี้แล้วเราหมุนที่ตรงนี้ หมุนหมุนได้ครับอ่าเดี๋ยวหมุนตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยเราหมุนปรับมันจะพ่นได้สูงครับ อันนี้ หลังคาบ้านชั้นสองครับได้อยู่ครับ นี่ครับ พ่นยาได้พ่นพ่นได้แรงเพราะว่ามันเป็นปั๊มคู่นะแล้วก็ การที่เราพ่นพ่นยา ให้มันแรงเนี่ยครับหนึ่งเลยครับเวลาเราพ่นยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยมันจะทำให้แมลงที่มันติดอยู่ที่ใบเนี่ยมันจะมันจะกระเด็นออกไปได้ด้วยครับ เนี่ยครับ อ่าอันนี้คือ อันนี้คือแบบพุ่งครับแหลมๆ อันนี้มันจะไปได้ไกลดูครับ ไกลนะครับ บางทีเราไม่ต้องเข้าไปข้างใน แล้วก็ยืนพ่นตรงนี้ได้ครับ นี่ นี่ครับแล้วก็ลากสายพ่นไป อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินพ่นไปปกติ พ่นผักพ่นดอกไม้พ่นอะไรพวกนี้ได้ครับเพราะว่าหัวมันปรับได้ถ้ากลัวเอ่อเกสรหรืออะไรร่วงเราก็ปรับให้มันละออง นะครับ นี่ละอองละอองเลยครับละอองแบบฟุ้งๆเลยครับ อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะปิด เนี่ยครับเครื่องก็หยุด เวลาลากสายไปมันใช้ได้ถึงร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรเวลาเราเดินเดินไปหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยแล้วเราปิดวาล์วเนี่ย เครื่องก็จะหยุดมันข้อดีมันก็จะ save แบตเนี่ยครับแล้วมันก็จะใช้ได้นานแบตเตอรี่ใช้ได้นาน ตัวนี้มันใช้ได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ โอเคครับอ่านี่ผู้หญิงก็พ่นได้ครับง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องแบกสะพายหลังช่วยได้เยอะนะครับอันนี้ มีถังมีอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปที่ถังแล้วก็เดินพ่นได้ครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้ามีหน้ากากป้องกันก็จะดีครับผมเพราะว่ามันจะได้ ช่วยให้เรา เนี่ยครับ อันนี้คือ มันก็จะสนุกไปอีกแบบครับเราสามารถปรับฝอยปรับพุ่งอะไรได้ครับ ปรับสูงปรับอะไร โหโอเคเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ